สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับยูทูบเบอร์สายลุย พรรธน์พล คนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่เทินใต้ ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะฮะ แต่ที่นี่สำเนียงไม่ใช่สุโขทัยนะ แถวนี้ บริเวณนี้ แถบนี้ใช้สำเนียง เขาเรียกว่าคล้ายๆ จะออกล้านนานะฮะ คล้ายๆ สำเนียงทางลับแล สำเนียงอุตรดิตถ์ หรือว่าทำสำเนียงทางบ้านผมทางท่าปลานั่นแหละนะครับทุกคน เพราะว่าพื้นที่นี้ก็อยู่ใกล้ๆ กับอำเภอลับแล ข้ามอำเภอลับแลไป ข้ามดอยไปก็จะถึงอำเภอลับแลแล้วนะฮะ ก็
เชื้อชาติมาจากลับแลครับ
อ๋อ คือเชื้อชาติคือมาจากลับแล อ๋อ นะ ก็คือต้นตระกูลหรือว่าเชื้อชาติของคนที่นี่ฮะ อพยพมาจากลับแลนะครับทุกคน โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถดัดแปลงของช่างไก่วังดินอุตรดิตถ์นะครับ คันนี้เป็นฝีมือของช่างไก่วังดิน ทำมาเมื่อปีที่แล้วนะ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวนะ มาติดตามผลงานของช่างไก่ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆ อย่างนะ เพราะว่าเจ้าของที่ซื้อมาอาจจะเอาไปเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าการเพิ่มเติมของรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เอามาใช้งานอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆ กันครับ นี่ฮะทุกคน อันนี้โครงเป็นโครงกระทิงแดงเนาะพี่เนาะ
ครับ
โครงกระทิงแดง KS72 คันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ เมื่อตอนที่อยู่อู่ช่างไก่เนาะ ตอนนั้นผมรีวิวว่าจะใดก่อ มันมีสองก้านไหมก่อ
ครับ สีเขียว
สีเขียวก้านหนึ่ง
น้ำเงินนะฮะ
สีน้ำเงินเนาะ ครับ ก็มาสุโขทัยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปไหนเนาะ
ก็แถวศรีสัชนะฮะ หนองอ้อเนี่ยครับ
แถวหนองอ้อศรีสัชนะ อ๋อ ที่ผมบอกว่าเป็นไอ้อย่างก็ศึกสายเลือดนั่นก็ มีสองคันนะ ไอ้คันหนึ่งที่อยู่ที่หนองอ้อศรีสัชนาลัยเหมือนกัน แล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่ที่บ้านแม่เทินนะทุกคน นี่ อันนี้ก็มีการปรับเพิ่มเติมนะครับเนาะ อันนี้ใส่หน้าใหม่นี่ นี่คือใส่ทำไมครับ ตัวนี้
ใส่ก็เอาไอ้อย่างเทิร์นให้มันนักๆ นะ แล้วบางทีเอาใส่ไว้ใส่ปั๊มน้ำ
อ๋อ เอาไว้ใส่ปั๊มน้ำ แล้วก็เอาไว้ใส่ไม้เด็กอะ ขนไม้ก็
ครับ
อ๋อ เอาแล้วอันนี้อย่างนี้ นี่ไม้ยาวๆ นี่ คล้ายๆ กับปืนใหญ่อาร์เซนอลใจ
อ๋อ เนี่ย เอาไว้มาล่างนี่
อ๋อ ล่าง เอาล่างทำอย่างครับเนี่ย
ล่างคือมันไอ้ตึงติดนี่ มันเดาะ
อ๋อ ตัวนี้มันเดาะน้อยหนึ่ง ครับ อ๋อ มันเดาะห้อยเชื่อมกะ
ครับ เดาะห้อยเชื่อม
อ๋อ เนี่ย ก็พี่เขาจะเอามาดึงให้มันเข้ากัน แล้วก็จะเอาไปเชื่อมนะ พอดีปีไปจ้างเชื่อมเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีตู้เชื่อมด้วย แล้วก็เชื่อมไม่เป็น จะต้องรอร้าน พอดีวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ร้านปิดก็เลยบ่ได้เชื่อมแต่ ยางนี่ก็เป็นยางใหม่นะครับทุกคนนะ
ครับยางใหม่
หลังคาก็มีแต่ตอนนี้หลังคาแกะออกเนาะ
ครับ
เราตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยได้ใช้งานอะไรอย่างเดียวครับนี่
เอาหลักไม้นะครับไม้อ่อนไม้หลัว
รากไม้ อ๋อ
เข้าโรงงาน
รากแถวแถวนี้ผมหันเขาทำสวนส้ม
ครับ
ทำสวนส้มแต่ว่าผมปีไม่ได้ทำกะ
ไม่ได้ทำครับมันทำบ่ไหวเมื่อก่อนทำแล้ววันนี้มัน
อ๋อ
แรงน้ำก็แห้งแล้วก็
อ๋อ
สู้ยาฆ่าแมลงบ่ไหว
อ๋อสุยาฆ่าแมลงกับน้ำมันกับมันแห้งแล้งเนาะ เนี่ยเป็นรถฝีมือของช่างไก่วางดินเลยนะทุกที แรกๆนี่ก็โอ้โห มีโทรศัพท์เข้านี่วันหนึ่งเป็นร้อยสายนะฮะ ช่วงใหม่ๆช่วงนั้นกำลังจะเริ่มฮิตกันเลยแต่รถคันนี้จะแปลกพิเศษกว่าหลายคันนะฮะคันนี้มีเบรกนะฮะนี่เขาเรียกมีเบรกเพลาด้วยนะครับทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันเนี่ย นี่คันนี้จะมีเบรกเพลาด้วยนะครับ เบรกอันนี้เบรกข้างนี้เป็นเบรกเพลา นี่เบรกบ่ค่อยอยู่ครับพี่
ครับบ่ใครอยู่ครับ
ที่ว่ามันบ่อยู่มันจะอย่างครับเพราะว่าตัวนี้มันลื่นนะ
ครับ
มันลื่นมากเลยอ่ะ
ตั้งหลัง
มัน
ถ้าเบรกไปทางหน้าอยู่น้อยหนึ่งตั้งหลังนี่บ่อยู่เลยครับถ้าว่ามันถอยหลังนะ
อ๋อ มันมื่นอ่ะถ้าจะให้ดีผมว่าน่าจะเอาอย่างมาเจียให้มันเป็นบั๊กเป็นบั๊กข้างน้อยหนึ่งอันนี้มันมื่นนะ มันเวลามันมื่นเพราะมันจะติดนะ
ผมว่าจะเอาไอ้เนี่ยบุเล่แบบเนี้ยเอาไปใส่แตนนี่ได้ก่อนนะแล้วเอาสายพานใส่มันจะอยู่ดีนะ
อ๋อ ก็บ่แน่ใจนะแต่เคยหันเขาแปลงอยู่นะ
ครับ
แต่เนี่ยผมว่ามันก็ดีนะเพียงแต่ว่าเขาทำให้มันฝืดๆหน่อย ทำมันฝืดหน่อยหนึ่ง แล้วตัวนี้ตัววินด้วยฮะทุกคนมีวินด้วยเอา ผานไถเนาะ
ครับผ่าน
ผานไถหน้าไหนนะหน้า15
หน้า14ครับ
หน้า14มาแล้วก็มาเอาแผ่นเหล็กมาม้วน
ครับ
อันนี้แปลงเองเนาะ
จ้างสั่งครับ
ปี อ๋อช่างแปลงเอง
เป็นเหล็กไอ้แป๊บขนาดใหญ่นี่
เวลาติดลมก็ดึงเหล็กตัวนี้ดึงสลิงไปก้องกับต้นไม้แล้วก็ดึงวินขึ้นเลย
ครับ ครับ
ด้วยตัวของมันเอง
ครับ
แต่ถ้ากวดติดลมหรือว่าถ้าขึ้นดอยแบบแป้นี่ก็แต่ตัวนี้ก็ดึงขึ้นเหมือนกัน
ครับ ตั้งอยู่กับที่ดึงไม้มาได้เลยนะ
อ๋อเอาไว้ดึงไม้พร้อม
ไม้ผ่อนขนาดนี้เลย
เอาแล้วเวลาดึงไม้เนี่ยเขาทำอย่างไร
ก็ตั้ง เอา มัดตัวนั้นไว้มัดบ่ให้ตัวนั้นหมุน
อ๋อ
ยกล้อตัวนี้
กะ
ครับ
ก็คือบ่ให้หมุนก็เขาก็ใจไอตัวห้ามไอก็ตัว
ตัว
ช่วยเลี้ยวอ่ะ
บีบเร็ว
ไอตัวบีบเลี้ยวเนาะ
ล็อกไว้
อ๋อคือเขาดึงไว้เลยล็อกไว้
ครับ
คือไอสลักตัวนี้มันหลุดออกจากกัน
ครับ
มันก็
ครับ
มันจะมีเฟืองอยู่ตรงในเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้มันแล้วก็ให้ไอตัวที่มันตั้งหมุนนี่ให้มันล้อมันหมุนแต่เขาต้องหาอย่างมันหนุน
ครับ ครับ
อ๋อ เอาหนุนจะได้อะขึ้นแม่แรงเหรอ
ขึ้นแม่แรงแล้วกัน
เนี่ยครับทุกคน นี่ก็คืออย่างที่ผมบอกนะ วิธีการวิน ถ้าสมมติว่า พี่ก็บอกว่าไปวินต้นไม้ สมมติว่าต้นใหญ่ๆ อยู่ไกลๆหน่อยหนึ่ง เราแบกไม่ไหวหรือว่าอยู่ข้างล่าง จะใช้วิธีก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีตัวช่วยเลี้ยวนะครับทุกคน เพียงแค่ว่า พี่ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ล็อกนะ ล็อกเนี่ย เวลาล็อกเห็นไหมทุกคนนะ นี่เนี่ยมันจะยกขึ้น ทีนี้ก็มัดไว้เนาะ มัดไว้ เวลามัดไว้ปุ๊บเนี่ย เวลาดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ข้างในตัวเนี้ยนะครับ ทุกคน มันจะมีล็อกของมันเป็นล็อก เขาเรียกเฟือง แต่เฟืองใหญ่ฮะ จะมีอยู่สี่ตัว หลุดออกจากเฟืองตัวแม่นะฮะ ล้อตัวนี้จะไม่หมุนนะฮะ ล้อตัวนี้จะอยู่ฟรีเลย แล้วทีนี้ก็ใช้วิธีขึ้นแม่แรงตรงนั้นนะ ขึ้นแม่แรงให้มันฝั่งนู้นให้มันลอย ให้ล้อมันลอยปุ๊บ ล้อลอยจากดินก็ใส่เกียร์ ใส่เกียร์ปุ๊บล้อมันก็จะหมุนนะ เพราะว่าล้อมันไม่ติดดิน มันก็จะวิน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 ขึ้นมานะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับทุกคนนะ สุดยอดจริงๆ ใช้ประโยชน์ได้สารพัดจริงๆนะ บางคนก็อาจจะเอาไปติดฝั่งด้านทางด้านนอกก็ได้นะครับ ติดทางด้านนอกก็ได้ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้วินแบบนั้นนะ หรือไม่ก็นู่นเลย ล้อเหล็กนะ ใส่ล้อเหล็กมาแล้วก็เอาเชือกมาวินกับล้อเหล็กก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีฮะ ใช้สารพัดประโยชน์เลยฮะ แล้วแต่คนจะใช้นะครับทุกคน นี่เป็นยังไงบ้าง
ลืมนึกไปแต่ไอ้น้ำพริกอะ ว่าจะสั่งบ่ได้สักทีแล้ว
คนก็คือที่พี่เขาเอามาหนุนนั้นอย่างนี้ก็เพราะว่า ช่วยยึดตัวเนี้ยขึ้นมานะครับ ยึดขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ก็เลยต้องถอดออกโดยปริยาย เพราะว่าจะเกะกะนะ แล้วก็พี่เขาก็จะขับไปแบบนี้ฮะ ขับไปที่อู่ เพื่อให้ช่างที่อู่เขาเชื่อมตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หักนะฮะทุกคนเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็แก้ไขได้นะ เห็นไหม ผมบอกแล้วนะครับว่าการทำรถไถดัดแปลงนะ ถ้ามันหักหรืออะไรอย่างเงี้ย มันแก้ไขได้ มันซ่อมง่ายๆนะ เพียงแค่ถ้าเกิดว่าท่านที่เชื่อมเป็นนะฮะ เชื่อมเป็น มีฝีมือในการเชื่อม ก็สามารถที่จะซ่อมแซมเองได้ อย่างที่ผมบอกแล้วอะ ที่มันจะหักก็คือหักแค่นี้ หรือว่าไอ้รอยเชื่อมอะไรไม่ดี มันก็จะหัก มันก็เจ้าของรถก็จะสามารถซ่อมแซมได้นะ ระบบเกียร์ ระบบอะไรนี่ก็โอกาสที่จะเสียก็ไม่มีเลยเนาะ ยิ่งเป็นรถของตัวเองเนาะ บ่ได้ คือตั้งแต่ซื้อมานี่บ่เคยเสียเลยก่อ
บ่เคยเสีย
เออ แล้วก็เอามาดัดแปลง ก็แบบสบายๆเลยอะ มันบ่เสียอยู่ละ ตกโค้ง มันจะเสียก็ส่วนมากจะเสียจำพวกเนี้ยนะ ฮัก หรือว่า พวกตัวนี้นะ ที่มัน เป็นของเก่า อย่างไฮดรอลิกตัวหั้น ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก เนี่ยครับทุกคน ก็คือก็สามารถใช้แบบอเนกประสงค์นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ก็คงคิดว่าน่าจะ ถูกใจหลายๆคนนะฮะ วันนี้กับคลิปนี้ที่พรรธน์พลคนรากหญ้าพาทุกคนมาดูที่นี่นะ ที่บ้านแม่เทิน ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ